ครับหลังนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าขนส่งหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ มีระบบไฟฟ้าให้เสร็จสรรพนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 087-9643679 088-9567093 หรือว่าทางเพจ ครับวันนี้พามาชม รีวิวภายในบ้านคุณลุงวิเชียรนะครับ หลังนี้จะส่งที่ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้ว ลงงานสีแล้วก็ตัวสีพื้นนี่จะไป เก็บที่หน้างานอีกทีตัวนี้เป็นงานพวก งานฝ้าสมาร์ทบอร์ดระบบไฟฟ้าตอนนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวในวันสองวันนี้ก็จะขนส่ง ภายในห้องนอนนะครับตีฝ้า ทำฝ้าให้นะครับ แล้วก็ โซนงานหน้าต่างก็จะเป็นงานสวยๆอย่างนี้เลยงานบานเลื่อนนะครับทำสไลด์ให้เลยตัดมีมุ้งลวดในตัว ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นประตูเอาไว้ต่อเติม เป็นห้องน้ำห้องครัวเพิ่มเติมด้านในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำที่เสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็ ในส่วนของ ครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของภายนอกกันภายนอกตัวบ้านนะครับ เป็นงานขนาด3 คูณ 5 เมตร 70นะครับ หลังนี้ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีระเบียงด้านหน้า แล้วงานระเบียงเนี่ยก็จะเป็นงานพวกงานม้านั่งนะ เป็นงานบันไดขึ้นฝั่งด้านหน้า เป็นงานครับลูกค้า เป็นงานไม้จริงไม้เนื้อแข็งฝังนะครับ เก็บท่อไว้เดินน้ำเข้านะครับ ตรงนี้ลูกค้าไปต่อระบบน้ำเข้านะครับ ระบบ น้ำใช้แล้วก็ระบบ ท่อน้ำทิ้งแล้วก็ระบบห้องระบบตัวสุขภัณฑ์เองนะครับ ตัวนี้เราเดินท่อไว้ ประตูด้านหลังนี่ก็เดี๋ยวจะมีบันไดลงมาไว้เวลาต่อเติมนะครับ ก็จะเป็นงานประมาณนี้เลย หลังคาเป็นงานเมทัลชีทนะครับ หลังนี้ ของคุณลุงวิเชียรหลังนี้ นะครับ